วิวขนาดนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือหลักสิบได้ยังไง แล้วยังอร่อยด้วยนะอยู่ริมแม่น้ำปิงมีส้มตำสุดแซ่บแล้วก็อาหารแบบจัดเต็มชาวกำแพงเพชรเคยไปกันหรือยังกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปาก
ก๋วยเตี๋ยวเรือราคาหลักสิบแต่คุณได้วิวแม่น้ำปิง
ในร้านโปร่งโล่งสบายสามารถนั่งได้แบบชิวๆมีครบทั้งอาหารและก็คาเฟ่ตอนกลางวันเป็นร้านอาหารส่วนตอนกลางคืนก็เป็นนั่งชิลเนี่ยโซนคาเฟ่สามารถนั่งชิลๆดูริมแม่น้ำปิงร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้วก็ run ยาวไปถึงห้าทุ่มสี่สิบห้า signature ของที่นี่จะต้องใส่ชามกะลาทำให้ feel เหมือนได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ country จริงๆน้ำซุปร้อนๆแล้วก็หมูนุ่มๆ
หนึ่งอย่างสี่สิบ สองอย่างห้าสิบ ถ้าสมมติเพิ่มไข่เพิ่มอีกสิบบาท
ฟังไม่ผิดขายราคานี้จริงๆไม่รู้ว่าขายเอาสังคมหรือไม่เล็กรวมหมูแล้วก็เพิ่มไข่มะตูมไปหนึ่งตัวเส้นลวกมาเหนียวนุ่มอร่อยรสชาติน้ำก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมากเข้มข้นกลมกล่อมลวกจิ้มก็ให้มาเยอะยังถามเลยว่านี่จริงๆใช่ไหมไม่หลอกกันใช่ไหมหมูหมักนุ่มส่วนตับก็นุ่มกินแบบไม่ต้องปรุงเลยมาที่ตัวอาหารกันบ้างอยากลองอะไรหนักๆลงท้องอ๋อส่วนหอยนางรมมาแบบเดือดๆเบ๊ะๆตัวกระทะยังบอกเลยว่าให้สู้ๆข้าวคลุกกะปิที่นี่ก็ขายดีให้มาแบบครบเครื่องไก่ครีมมะนาวให้มาชิ้นหนาเวอร์ตัวมะนาวเปรี้ยวแบบตัดเลี่ยนได้ดีมากดูจากสีหน้าก็พอจะแสดงออกได้ว่ามันเปรี้ยวไหนๆก็เปิดต่อมรสแล้วเลยสั่งส้มตำกันต่อเริ่มที่ตำยอดมะพร้าวอ่อนก็คือสับมาให้เยอะมากกุ้งแห้งตัวใหญ่ส่วนถั่วไม่ขึ้นลาชอบเซอร์ไพรส์มากส้มตำกรอบอร่อย กรอบไม่จกตาแล้วก็ยังให้กุ้งสดตัวใหญ่ๆในส่วนของตัวยอดมะพร้าวอ่อนจะมีความมันๆนัวๆแนะนำถ้าใครจะไป search map ตามนี้ได้เลยอ่อมไปตอนกลางวันแต่คิดว่าตอนเย็นก็คือเลิศไม่แพ้กันช่วงนี้ระดับน้ำขึ้นมาก็สวยไปอีกแบบใครเคยไปแล้วมาบอกกันหน่อยถ้าอ่อมแวะไปตอนกลางคืนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้ง